สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอต้อนรับสู่ช่อง Saturn C The Channel วันนี้ผมอยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ เป็นเกมเก่าประมาณ 6 ปีใกล้น่าจะใกล้ 7 ปีแล้วล่ะ วันนี้ผมจะทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็คือจับตัวจุติครับ แล้วก็ถ้าเกิดขนนกหมดเมื่อไหร่จะส่งท้ายด้วยการเล่น stage event หนึ่งตาให้นะครับ จริงๆทีมจับตัวจุติผมมีประมาณสองทีมนะ ทีมนี้สลับเคลียร์ธาตุไฟโดยเฉพาะส่วนทีมนี้ก็เคลียร์ธาตุน้ำกับธาตุไม้นะ แล้วถามว่าทำไมมี6ดาว5ดาวมาทำแมวอะไรก็คือ ผมเอามาเพิ่ม point ครับ ก็คือเอามาเพิ่ม point ลีโอนาที่มากขึ้น แต่ปล่อยตัวเซรี่หน้าไม้เป็นตัวเดียวพอ ดูซิจะจัดการได้ไหม ปาไปโอ้โห เรียบเลย สมแล้วล่ะที่เป็นตัวทะลุอมตะโหดอะ แต่มันไซส์สำหรับคอมโบหนืดนะ กับมูลวงดุริยางค์นี่แหละ ไม่ได้ เดี๋ยวดูกันอีกตาแล้วว่าใช้สูตรอะไร แกเบื่อก็กดรัวๆไปได้เลย ไม่ได้ ก็คือดูตรงสอเสือกับพีมันจะมีโอกาสได้มากกว่าตรงที่กดมั่วๆนะ ไป เห็นไหมใกล้เคียงอยู่ ที่ผมมาจับตัวนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เนี่ยก็คือผมจะทำ Hyper Ranger ตัวหนึ่งแหละ ให้เป็นร่าง hyper ครับ ทำร่างปกติให้เป็น hyper นะ step เดิมตุย ไม่ได้แฮะ เมื่อกี้มันโดนเต็มๆนะ แต่โดนข้ามซะงั้น เดี๋ยวเรามาเล่นระดับที่ยากกว่า เราดูซิจะเคลียร์ได้ไหม อันนี้ระดับที่ยากกว่านะ เอา คือศัตรูมันจะโหดขึ้นด้วย พอได้อยู่นะ แต่ระดับปกติผมว่าจะเคลียร์ไม่ได้แน่นอน เพราะระดับง่ายปกติมันยากขนาดเนี้ย ไม่ได้ โอ้โห เมื่อกี้ผมกดสูตรสระเอกับพริบนะ ตอนแรกใช้สูตรสอเสือ ไม่ได้เหมือนเดิม ปกติจะได้แค่1ดาว2ดาวแบบเนี้ย คือแบบดวงผมมันไม่ดีจริงๆ ผม ไม่โดน ลองปล่อยตัวนี้ไปสิ ตัวนี้เป็นตัวยืนที่อึดที่สุดในทีมผมนะ ไม่ใช่ในเกมนะ ในทีมผม เขาใส่เกียร์เพิ่มพลังชีวิตได้ไง โอ้โห เมื่อกี้โดนเต็มๆแต่มันเด้งมาเฉยๆอะ ระเบิดไป ตุย จุติเลเวลมันจะขึ้นน้อยมากนะ คือแบบถ้าเกิดใครอยากเล่นได้เลเวลเยอะๆนี่ก็สเต็ปพิเศษครับ อ่ะ เดี๋ยวดูทีมก่อนตัวแบกของผมเลย แซลี่หน้าไม้ ส่วนตัวรองลงมาก็ชีออนครับ เป็นตัวแจกฟรีโคโลโบเกิดใหม่เป็นสลามอ่ะ ที่บอกเป็นตัวแบกรองเพราะว่ามันอึด ที่ผมใส่เกียร์อื่นๆให้มันไปตั้งรับ damage นะครับ แต่ก็มีแพ้นะ ไม่ใช่ว่าจะชนะบ่อยๆ ส่วนตัวนี้ก็ตัว reset cooldown skill ผมจะทำเป็นร่าง hyper แหละ เพราะร่าง ultra มัน bug ครับ คือ damage มันไม่ค่อยแรงอะร่าง ultra เพราะว่า bug เฉยๆนะ เดี๋ยว ทางผู้พัฒนาเขาจะปรับแก้เองแหละ ส่วนอีกตัวก็แบกเหมือนกันนะ reset cooldown skill เหมือนกันแหละ แซลี่เด็กอนุบาลครับมันเป็นธาตุแสงในตัวเดียวใน ID ผมนะ ส่วนตัวต่อมาก็หิเมะ ผมเอามาใช้ buff อมตะนะ
เพราะว่าเป็น แต่ว่าแก้ขัด คือตอนนี้เอามาใช้เพราะว่า การันตีตัวเดียวใน ID ของพี่บีนี่แหละครับ แซลี่ฤดูกาลนี้ผมไม่อยู่ คือแบบ ผมสุ่มแล้วมันไม่ได้ไงตอนนั้นที่เป็นเทศกาลแซลี่ปีที่แล้ว มันนำแซลี่
กลับมาวางขายอีกครั้ง สุ่มไม่ได้เลย ส่วนตัวนี้ก็เอามาช่วย buff อมตะครับ โอ้ย พี่ขอโทษครับ จริงๆเอามาช่วย buff ตีแม่นแหละ ส่วนอีกตัวนี้ลีวีลูก้าก็ เอามาใช้แก้ขัดเฉยๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวอะไรดีๆ ส่วนสตีวี่ผมเอามา
ช่วยแบ่งตัว
ตามมันจะได้ครบๆหน่อย
ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากแก้ขัด คูลดาวน์เร็วๆ
เมื่อกี้ทีมหลักนะ ทีมก็จะประมาณเนี้ย สำหรับทีม Stage Event นะ เมื่อกี้ที่ให้ดูที่อธิบายไปอ่ะ มันคือทีมหลัก เราเล่น PVP เลย ป้าย ศัตรู Stage Event ครั้งนี้ก็เป็นธาตุน้ำนะ เราควรเน้นตัวธาตุไม้เป็นหลัก ต้องพยายามเคลียร์ให้ได้เยอะๆ อย่าเสียเวลากับป้อมมาก ที่ผมเปิดโล่ป้องกันเพราะอันนี้หน้ามันแดงไง เดี๋ยว damage มันจะแรงเกิน ทีมผมจะตายหมดนะสิ อ่ะ ช่วย buff วิ่งไวหน่อย หามาหลายนาทีได้แค่ประมาณ 200-300 เมตรเอง ถ้าเกิดหน้ามันแดงเมื่อไหร่โอ้ วิ่งไวเลย โอ้ เหลือตัวสุดท้ายต่อไม้ จบ คือแบบเสียระยะทางไปเยอะอยู่ ก็ได้มาประมาณ1,000 แต้มนะ ก็พอได้เลย ก็คลิปนี้จะไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ผมขอโทษอย่างหนึ่งก็คือ ขอโทษที่หายไปนานครับ แล้วก็ผมฝากเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดจะด่าผมว่าทำเกมกากก็เชิญครับ เพราะว่าผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว YouTube ผมแค่มาทำเล่นๆนะ ไม่ได้ทำแบบจริงจังหารายได้อะไรแบบเนี้ย คือแบบก็เป็นแบบพวกเรื่องสุด เรื่องแล้วแต่ความชอบของคนอื่นนะครับ ใครจะด่าอะไรก็เชิญเลยครับ ก็จะ dislike อะไรก็ได้นะ เพราะผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอยู่แล้วครับ งั้นก็เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ บาย
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็สามารถ Subscribe ได้นะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย